ลาบพร้อมอ่ำพร้อมมื้อนี้ ผัก ต้มหม้อก่อนเป็ดสามตัว
ใส่เพื่อบ่มี
เนี่ยสามตัว
เอามีไปสิ
เดี๋ยว ลาบเป็ด
อยากไปบางคน ไม่เห็น ไม่คนเดียวเก่งมัน อยาก หาแบบว่าหาแบบ หลับเอาแบบว่าหลายแบบแบบว่า ไหวให้วัน แม่ครับ
ตาบอดเนี่ย
ขอบคุณเออขอบคุณเห็นตัว ผมจะมาหาขอบคุณเห็น
อย่าไปเด็ดอย่าไปเด็ด เดี๋ยวแม่อย่าไปเด็ดลูกมันใหญ่จะกันท่านใหญ่
เดี๋ยวมีรถเสีย
ท่านใหญ่ลูกอย่าไปบาย
คุณยิ่ง
เห็นแล้วพอเห็นแล้ว
จ้า โอ้มันจะมาลูกอะไรเนาะ
บอกมันแล้วพอเห็น
มีรถ
โอ้ยน้องไอ้ลูกไปยาก
หลายเฮ็ด
สาวหน่อยคนหน่อย
ครับ
เอานี่ตะบาดกับถ้าคุณตักบาดพ่อแม่มันไม่ใช่บาดอันนี้บุญตัวกับพระถ้าบุญไม่ได้ ไอ้เฮีย ไม่ได้เฮียเฮีย ใช่
ก็ไปขั้นมาขั้นมาขั้นผสมให้น้ำซุปเลือดพอจะผสมใส่ไอ้ ตั้งก็สิอัพดีกว่าปั้น หมูจะดื้อเด้อหมูหมูจะดื้อเด้อ
เออนั่งเรียนอะไรลูกนั่งเรียนกินก็ได้เนี่ยนี่กินไหม กินหนังกินหนังกินข้าวโพดกินยังกินยังกินข้าวโพดในบ้านไหน ว่า ไอ้โน่นอีกแล้วไอ้โน่นเสียเรื่องกัน เดี๋ยว
แล้วพี่น้อง
จ้า นี่น้องตอนพอกันเร็ว
จ้า พอทำข้าวรู้
โอ้ยยังไปกันยังออกมาตรงนี้ยังกว่านี้ไป เนี่ย
ถ้ายาถ้ายาอสูรด้วยแบบนี้
โอ้ เอ็นพี่โก้
กินหน้าตาเสยทำเนี่ย
บ้านนี่วะ เปิดตัวไว้ไม่ได้เลย
มัน
ต้อยหัวเขากันมาพี่มาพี่กินเขานี่มา
มันสวยมันมันสวย แต่แม่รถ
เองจะได้เลยแต่ว่าเขาเสียอะไรเนี่ยอ๋อ
กลางมันมั่ง
ครับอุ้ย
แล้วตาอย่างเงี้ยเด้
อุ้ย
มันอยากกิน กินมั้ยหาเนี่ย แม่รถกิน กินมั้ย นั่นก็กิน เดี๋ยวแม่รถกิน
ไม่กินอะไร
แล้วพอวัดปีเลยก็แม่รถ
เนี่ยเดี๋ยวกิน
มาค่อยมา หลายทางกี้กี้ไหมบอกว่าเจ็บทอดเลย แม่ทอดเหรอ ไม่กินกินมาเหรียญนี่คือ พอแล้วยังกินไหม แม่รถละ เออแม่
ขอโทษเดี๋ยวนี้
จะกินไหม
ขอโทษเดี๋ยวนี้เออหลังไหน
ไหนไหม ไปไหม
จ้า
เอา
ยัง
ตามตาเขา นอกเสีย ไปเลย มันย่ายเขาเนี่ย
ได้กินเสียไปบ้าง เอามากิน เออ เอาลูกที่เหนียวไปนะ
เออ
ยายไปอีก
ตอนนี้นะ
เพราะมันยาหยอดหูเนี่ยเขาถุงหูใส่สำลีถุงคือเนี่ย มาพี่
เ
เดี๋ยวหอบไปหอบน้ำหอบยาอยู่ไป มาพี่ใส่ไหนเขาเดี๋ยว
เออ
เขาอยากกินเขา
ไม่เขาเอินนะ
ชูรส
เออ ไม่เขา
ไปสู้อ๋อสองช้อน
เอินนะ
สองช้อน
เออ
เมื่อกี้เจ้าน้ำปลาครับพี่น้อง
ตาเขานอนไม่มีละตาเขา
โอเคเอาไว้กิน
ตลาดมั่วจังเลย
ไว้เนาะ
ว่าอะไรกินไหม
ยามาใส่หูเดี๋ยวเรา
แต่ว่า
เอินเนี่ยเขามา เออ
น้ำซุปน้ำซุปโอ้เดือด
เออเนี่ยเขามาแล้ว
น้ำซุป
โอ้โหเยอะมาก สอนมัน
น้ำซุปสุดยอดเลยว่ะ
เนี่ยยังไงนั่นเด้อ
ขนาดก็ท่านได้ปรุงเลย
ให้เขา
เอาอะไรค่ะ
ตาเขา มันหัว
ก็นะ ผักปลอดสารครับสีภรรยาปลูก
เออ มีที่ปลูกปลูกรถ
อ้อมบ้านอ้อมซองอยู่ว่ามือเรื่องนั้นเนี่ยเลย
เอา มาขึ้นมานั่งมุมหน่อยเจ้า
เดี๋ยวขอปิดฝาก่อน
เราเลยกินซุปไปกินน้ำต้มเออ เราเคยมัก
อ๋อ
บ่ว่าผู้ใดหรอกตั้งแต่เอากินเอา
แต่ขันบ่แซ่บก็ต้องไปหาหมอเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดนั่นอยู่ดีแล้วพิถีพิถันเนาะ เบิ่งรถตาบ่สา
เจ้าบอกข่อยเนี่ย
แซ่บบ่
ลูกของ
เจ้าบอกข่อย
ใครก็เรียกเปล่า
เจ้าเช็ดเอง
อืมก็เฮ็ดได้อยู่
อืม ตอนแรกเจ้าบอกข่อยว่าเจ็บข้อให้
อืม มันจะมันละ
ข่อยจำได้เบิดแล้ว
อืม
ใน
เปื่อยบ่ได้ เปื่อยบ่
อืม
ไว้เอื้อมันมันไหลเอื้อเด้
แซ่บ
ว่าเมียว่าแซ่บอยู่
ข่อยฟัง
ยายว่าแซ่บสุดยอดแล้ว
บอกฟังได้
บ่ใส่สาเลียนเนาะ
บ่ได้สาเหรียญเลย อ๋อ
ตกลงน้องเมาหรือพี่เมา
เอ๊ะ
บ่ได้สาเลียน
บ่ได้สาเหรียญเลย
มาเนาะ
เจ้าว่าไปเอาข่อย
จำกับติดสัญญา
เพิ่นให้เจ้าตัวนึงติ
โมโหแล้วไม่ได้สาเรียสแล้ว ว่าถ้าพี่นี่ให้
บ่
ได้ทุกอย่าง
บ่บ่ได้ว่าเจ้าบอกข่อย ข่อยเอาใจเบิดหรอก
ได้แต่หมูหมากาไก่ไล่ขึ้นไปจน
เยอะ
บ่ข้านเราจะกินมันมวน
โอ้ยลืมน้ำเลย
มันสิมวนในใจของ
เข้าใจเอา
มันสิมวนใน
เฮ็ดให้เบิดล่ะว่าต้องบอกข่อย
มันมวน มวน
เจ้าเฮ็ดกินต่างหากกัน
มาแต่เพิ่นส่งเพิ่นเนี่ยดีใจแล้วที่
เออ
ดีจังค่อยสิเคลียร์กับเพิ่นตัวนี้ บ่ได้ยากบ่ได้สาเรียสนะ
บ่ได้ ยากกับ พี่เลย
บ่ได้สาเรียสได้เว้าให้ฟัง
อืม บ่ข่อยเข้าใจกับเจ้าพี่น้องกันกับข่อยเจ้า
อืม
อืม ลืม
กินกินได้ท่วงกันเถอะ
เออ ลืม
คนเมาหรือจะท่วงให้หยัง
กันเรื่องคือจับบ่ได้
อืม เข้าใจ
เมาแล้วก็คือลืมเลยนะกินข้าวลุงนี่สด
ผมบ่ได้ เออ
โอ้ยลวกปากหาเมื่อเขาบ่บอก
เข้าใจ เข้าใจเลยรถ
ใช่มันฮ้อนอยู่กับบ่บอกกัน
ถาม อืม ถามบ้านของ
จุ่มแล้วก็จี
เข้ามาเลยจ้ะ
บ่ให้ฟัง
โอ้เมียกินข้าวแซ่บแล้วพี่น้องเด้อ
บ่ให้ฟัง
แสดงว่าผัวนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่ ครับ
โอ้
ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็นี่เนาะบ่าวเดือนชาแนลก็เฮ็ด นี่เนาะอันนี้อำแต่ว่าเลือดน้อยไปหน่อยอันนี้บ่ได้ใช้เลือดคือว่าลาบเป็ดเนาะครับพี่น้องก็ เฮ็ดให้
อืม
พี่น้องกับภรรยากินก็เพิ่นเพิ่นก็
เจ้าเฮ็ด แซ่บแท้
เพิ่นก็เออเพิ่นก็ว่าแซ่บ คันผู้ใดว่าแซ่บก็เพิ่นว่าไปหาหมอคือว่า
ต้มเจ้าใส่เชียงให้แซ่บ
นี่ก็ อืมก็เฮ็ด
อืมเชียง
ตามสูตรสูตรบ่าวเดือนชาแนลเนาะครับพี่น้องก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
อืม
ซับสไครบ์ช่องบ่าวเดือนชาแนลด้วยครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ